เฮ้ยเฮ้ยขอไม้ที่เฮ้ย นี่ผมผมขมแมวผมกันแล้วเนี่ย
นักร้องพระเอกตัวร้าย นี้เราอยู่กับพี่บอเบิลสามร้อยนะครับ
ลมไม่ลบลมไม่ลบให้กูทา ถ้ามึงไม่มากูหาเอิญคนหน้าตาดีข้างข้าง
สวัสดีครับ
เอาตังค์มาจัด Profender เลยวันนี้
รถคันนี้ Hyundai H1 เห็นพี่บอกว่าคันนี้เนี่ยเป็นคันที่เริ่มต้นมากับพี่เลย
ใช่ ใช่ครับ
เรียกว่ารถทำมาหากินนะครับ
แปดเก้าปีแล้วตอนนี้
แต่เก้าปีแล้ว วิ่งเยอะพอสมควรคือขึ้นเหนือล่องใต้
เยอะ
ไปมาหมด
เยอะมาก
เยอะมาก พี่บอกว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถทำเงิน จริงๆพี่ถอยเดนซ่า ดี ไนน์ มาอีกคันหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าตามลำดับ เพราะว่า
ตามลำดับให้ในนี้ก่อนใส่ใส่โชว์นี้ก่อน
ให้พี่ใหญ่ก่อน
ให้พี่ใหญ่ก่อน
นะครับ เพราะว่าคันนี้อยู่
ได้
อยู่กันมานานพี่บอกว่าไม่คิดขาย เดี๋ยวเราออกไป test ช่วงล่างกันนะครับ ว่าจะสู้เดนซ่า ดี ไนน์ ได้หรือเปล่า
เออนี่ผมอยากรู้มากนี่ตื่นเต้นมากดูเดนด้าก็นิ่มนิ่มนิ่มมาดู
เดี๋ยวคุณได้คันนี้ครับ ใส่เป็น Profender FITZ FITZ เนี่ย ด้านหน้าเนี่ยมาพร้อม coil spring ด้านหลังมาพร้อม coil spring ปรับนิ่มแข็งได้นะครับ
อืม
สิบหก ระดับ ตอนนี้เนี่ยปรับอยู่ค่ากลางๆ ก็คือครอบคลุมในทุกย่าน คือประมาณนี้ถามว่าวิ่งทางไกลก็ได้วิ่งในเมืองก็นุ่มดีนะครับ
มันปรับได้ได้ใช่ไหมพี่
ปรับได้ครับ เรียกว่าปรับหนืดได้นะครับประมาณนี้
นี่ นี่ผมไม่ได้รู้เลยแต่ผมฟังเขาบอกว่าเออเขาเล่าบอกว่า Profender นี่ดี
ดีครับ จริงๆ Hyundai H1 อ่ะเป็นเป็นรถที่มีตัวเลือกของช่วงล่างอัปเกรดเนี่ยน้อย มีแค่ประมาณยี่ห้อสองยี่ห้อเอง แต่ถ้าเป็นโช้คที่เป็นโช้คคนไทยเนี่ย อย่าง Profender เงี้ยก็มีโรงงานฐานการผลิตที่ไทยนะครับ ก็คือเขาผลิตออกมาสำหรับรถคนไทย ก่อนเขาผลิตติดตั้งเนี่ยเขาจะทำ research วิจัยก่อนเกี่ยวกับถนนเมืองไทย แล้วก็เอารถเนี่ย
อ๋อ
ออกไป test จริงๆกับถนนเมืองไทย feeling ที่ได้ออกมาเนี่ยจะเป็นแบบฉบับถนนไทยจริง ๆ
อืม
คือไม่ใช่แบบว่าผลิตต่างประเทศ
ครับครับ
แล้วก็เอามาใช้ในเมืองไทยคือ
เออมันไม่เหมาะเออเข้าใจครับ
อ่าถนนมันไม่เหมือนกัน ก็เดี๋ยวประมาณนี้เดี๋ยวเราไป test กันครับผม คันนี้เนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนโช้คเพียวๆเลย อย่างอื่นยังไม่ได้เปลี่ยนในเรื่องของลูกหมากกันโคลงเบ้าโช้คลูกปืนเบ้าโช้คหรือว่าบูชปีกนกเออลูก
อืม นี่คือเรามาทดสอบเฉพาะโชว์กันอย่างเดียวก่อนนะ
ลูกหมากนะใช่ครับ
ว่ามันหนึบมันทน
ใช่ครับ
ขนาดไหนรู้สึกมันจะแบบ หนึบหนึบกว่าเดิมไหมแบบแข็งแข็งกว่าเดิม
ตอนนี้เนี่ยโช้คมันเพิ่งใส่ เดี๋ยวเราจะทำการ เรียกว่า run-in ของตัวโช้คเนี่ยน้ำมันในกระบอกเนี่ยมันไหลเวียนได้ทั่วถึงก่อน
อืม
ผมเรียกพี่บอเบิลได้เลยไหม
ได้เลยครับ
ได้เลยผมเรียกพี่บอเบิลนะ พี่เรียกผมว่าไบไบกอนก็ได้ไบกอนแกซี่ทำไมพี่บอเบิลถึงเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของ Profender ครับ
เคยได้ยินชื่อมาคือมีแต่คนเล่นนั้นนะก็คือประมาณ
ครับ
Profender Profender นี่คือ นั่นก็ ได้ยินชื่อมา
คือเหมือนเป็นแบรนด์ฮิตติดปาก
เออ
แต่ว่าก็ไม่เคยสัมผัส
ใช่ใช่ตอนแรกเขาจะเชียร์ให้เธอตั้งแต่แรกออกแล้วนะ คนคนนั้นเขาจะเชียร์ Profender แต่เราตอนแรกไงความรู้เราไม่มีเราว่า มันก็เหมือนโชคปกติไหมโอ้ถึงประมาณเนี้ย นี่แปดปีแล้วต่อได้เลย <laughs> เราได้ยินชื่อมาตั้งแต่ออกรถเลยนะ
ครับ
อันนี้โอ้ชื่อมันดังขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนี้ก็คือแบบนั่นไง ก็เลยตัดสินใจ
ครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราไปลองกันเดี๋ยวให้พี่เดี๋ยวให้พี่บอเบิล พูดตามความรู้สึกจริงไปเลยนะครับว่า
อืมได้
มันต่างจากคันเก่าอะไรอย่างนี้ยังไงนะครับ ส่วนมากขับเองไหมพี่
นั่งนั่งจนมากกันนี่นะ ตอนนี้ก็ขับเองครับ
ถ้าสังเกตโชคง่ายๆเนี่ยเหมือนเวลากระโดดคอสะพานเนี่ยพี่
เฮ้ย เอ้ย
ประมาณนี้
บอกติจะฟุบลงไป
ใช่ปกติมันจะเด้งยึ้งยึ้งเลย
ขอไหมที่ขอไหม
เดี๋ยวต้องไปคอสะพาน
ปกติถ้าผมนอนหลับเป็นก็ตื่นอ่ะ
อ่า
ผมผมจะเป็นคนที่ชอบนอนในรถเวลาไปคอนเสิร์ตนะ
พักผ่อนใช่ไหม
ใช่ถ้าเจอบานนี้กลางคืนนี้รู้แล้วว่าถึงสุราษฎร์แล้ว <laughs> รู้ว่าถึงสุราษฎร์แล้วพี่น้องเออ โอ้ ปกติ หัวจะบานแต่เดียว
ใช่มันจะ
มันต้องรู้สึกแล้วนะ
รู้สึกครับ
เอาพี่จัดเต็มไปเลยเดี๋ยวผมนอนนอนเออนี่ไม่ใช่รั่วขึ้นสะพานนะ
ใช่เพราะว่าอย่างเงี้ยเส้นรอยต่อถนนอย่างเงี้ยถ้าเป็นเดิมๆมันตึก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 อ่า
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ โอเคนอนแล้ว เฮ้ย พี่เบรกมา
ไม่เบรกครับ
จริงเหรอ
จริงผมปล่อยเลย
เฮ้ย
เนี่ยอย่างคอสะพานเนี่ยคอใหญ่
เดี๋ยว ปกติเหมือนนั่งเจ็ตสกีเลยถ้าผมนั่งรถอะหลับหลับหลับไม่ได้นอนอะ เฮ้ย นี่ผมผมขมแมวพุงกันแล้วเนี่ย
ปกติปกติมันต้องเก่งเก่งตัวหน่อย
จริงๆ ผมจะแบบ คือมันจะวูบในพุงอะพี่นึกออกป่ะ
อ่าครับ
นี่ขนาดนี้เหรอ โอ้
คือเหมือนเราจ่ายจ่ายเงินอ่ะ
นี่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 โทษนะไม่ใช่ว่าโคนะเกินตัวเลยนะ
เงินเรา
จริงๆเราคิดว่าเออโชคมันก็เหมือนกัน
อ่า
ความคิดเราเป็นนักดนตรีนะ
ครับ
รู้อย่างนี้ผมใส่มาตั้งแปดปีแล้วนะ นี่นี่ถ้าไม่นั่ง ปกติเหมือนกับเรานั่งอยู่สปีดโบ๊ทเลย
อ่า
ที่สะพานแถวเนี้ย
คือเหมือนเราเราจ่ายเงินทั้งทีนึงอ่ะเราทำงานมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยอะ แลกน้ำเหงื่อน้ำกายมาเพื่อ้หาเงิน
โอ
คือเวลาเราเสียเงินซื้ออะไรอย่างหนึ่งเนี่ยเราต้องได้สิ่งที่มัน
เออเออเออ
รู้สึกว่าดีอะกลับคืนไป
เฮ้ย เดี๋ยวโคตรอีสะพานดิสะพานนี่รู้เรื่องอะ ปกติคือพี่จะตื่นทันทีเลย
ครับ
จะปุ๊บในพุงอะ ตั้งท่าก่อน อืม <laughs> ใช้ได้เลยพี่น้อง ใช้ได้พี่น้องเออ ไอ้ย่า นี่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 เขาไม่ได้จ้างให้ผมรีวิวได้เลยนะครับ นี่เป็นคนที่ไม่เชื่อเป็ดปีที่ผมบอกกันเนี่ย มีมีมีบอดี้บอกเลยว่าใช้ Profender แต่พวกมัน เราไม่รู้ว่าคือ Profender คืออะไรเราคิดว่ารถไม่ไม่ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ รถรถจะเอาใหม่อะ แต่นี่ผมเห็นความแตกต่างเลยนะพี่ เออว่ะพี่ว่ะ ถ้าสะพานนี้ไม่รู้สึกอะ สุดแล้วผมว่า
เดี๋ยวโดดตั้งแต่คอแรกเลยพี่
ฮะ
เนี่ยคอสะพาน
นิดตรงนี้นิดนึงเงี้ย
นิดหนึ่งเพราะมันเป็นคอใหญ่
อ๋อ แต่ปกติผมมันจะเล่นเหมือนเจ็ตเล่นเจ็ตสกีแหละ
เนี่ยต้องคอเนี่ยมันจะวึบลงไปเลย
เออตรงนี้เนี่ย แต่ก็รู้สึกแบบไม่เหมือนครับ เดี๋ยวพี่อยู่อยู่เลยค่ะเดี๋ยวผมขอนั่งหลังรอบนี้
อ่าได้
เดี๋ยวจะรู้เรื่องกันนะครับ ว่าไผ่เป็นไผ่
จริงๆอะถ้านั่งหลังอะมันจะมันจะรู้สึกได้ดีกว่านั่งข้างหน้า
เออ คือผมจะชินกับการนั่งหลังเพราะผมนั่งตรงนี้ตลอดนั่งช่วงกลางหลังอะ เอาละ
นะ
ปกติผมจะยึดนี่ว่า
ปกติเวลาเหมือนกลับรถเหมือนเข้าโค้งอะ เวลานั่งหลังอะเทกองรวมฟากเดียวกันเลย
จะเอียง โอเค ขออนุญาตนั่งนั่งที่ที่ผมนั่งประจำแล้วก็ท่าที่ผมนั่งบ่อยในการเล่นคอนเสิร์ตหน้า เอาวะ
พี่ผมถามถามอะไรหน่อยดิ
ครับ
ไอตอนนอนนี่ร้องเพลงด้วยไหมพี่
โอ้โน ไม่ร้อง
เขาไม่ร้อง
ร้องไม่ได้
หรือว่าแบบตอนหลับเนี่ยแบบละเมอขึ้นมาเป็นเพลง
โอเคไปก็จัดมาเลย ตรงนี้ เวลาพี่มาจากภาคกลางหรือว่าเล่นชุมพรเนี่ยเราจะผ่านเส้นนี้ เส้นนี้เป็นเส้นที่พี่จะตื่นทุกครั้ง
เส้นนี้มันเป็นไอ้ถนนเหมือนมันเป็นหน้าข้าวตัง หน้ามันปุบปะปุบปะ
ไม่รู้เรื่องเว้ย นั่งหลังจริงเหมือนนั่งหน้าเว้ย ถ้าเราชะลอรถไอ้รถสุดนี้ไปก่อนนั้นนะ
อ่าจะได้เหมือนทำความเร็วได้หน่อยนึง
เออ เราต้องเอาให้จริงเราเราต้องให้ชัดอ่ะเอออย่าให้เกินจริง
อ่า
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาว่าหาว่าเราเหลงไม่จริงเออ
นี่รีวิวกันแบบจริงๆนะบอเบิ้ลคนจริงพูดจริง ไม่ได้เตรียมครับ
อืมนี่ผมไม่ได้เตรียมเหมือนไม่ดีผมว่าไม่ดีแต่เดี๋ยวมันมีอยู่มีอยู่จอดอิดหนึ่งคนอ่ะ
จริงๆอ่ะพี่บอเบิ้ลเนี่ยบอกว่า ถ้าไม่ดีคืนตังค์เลยนะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่เพราะว่า
เงินเป็นครึ่งแผลนะพี่แต่ว่าผมดูแล้วมันคุ้มมันเออตอนนี้ในหัวใจผมให้คะแนนหน่อยผมบอกผมตอนนี้ผมขออีกเที่ยวผมให้เจ็ดสิบอยู่แต่ตอนนี้รอว่าจะให้เท่าไหร่
ใช่ครับ
ตอนขาขาหลบเนี่ย เอาละ มันมันช่วยในการทรงตัวด้วยไหมพี่โชค
ช่วยครับมันไม่ค่อยโค้ง
เออ
มันไม่ค่อยโค้ง
ผมว่ามันจะหนึบหนึบอยู่เนี่ย
จริงๆอะถามว่าโชว์ก็เป็นปรับนิ่มแข็งได้ถ้าพี่บอเบิ้ลอยากให้มัน นุ่มกว่านี้มันก็ปรับได้
แต่นุ่มเกินก็ไม่ดีนะ
ใช่ครับ
เอาละ เออ ถือว่าไม่แบบนี้
อ่า ส่วนมากถ้าสุราษฎร์อ่ะถ้าเป็นถ้าเป็นเส้นเนี้ยเขาบอกว่าไอ้คอสะพานตรงคลองน้อยอ่ะเป็นเป็นคอสะพานปราบเซียน
อืม
คือถ้ายิ่งเป็นรถตู้รถกระบะรถที่เป็นสูงๆนะจะเห็นชัดเจนเลย ว่ารถเนี่ยมันโยนขึ้น หลับไปแล้ว
ฮะ
หลับไปแล้วใช่ไหม
<laughs> ตรงนี้ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ครับข้างหน้าข้างหน้าพี่
อ๋อ
มันจะเป็นคอสะพานใหญ่
นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออถือว่าไม่ไม่ไม่การดูการดิกเท่าไหร่นะ
อ่า
ปกติจะฟูดลงไปแล้ว ตอนแรกว่าจะขายไม่ขายเลย <laughs> แล้วพี่จัดเลยขอเร็วๆเลยเอา ไอ้กระดุ้งแน่เลย นิดนึงอ่ะ
นิดเดียว
เออ จริงนะถ้าจริงขับแบบนี้มันต้องแบบนี้แหละ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ work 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 อยู่พี่
เสียเงินแล้วนะครับต้องได้ feeling ที่ดี ไปนะครับทำไมถึงเลือกมาที่ Gazzy ครับพี่
ผมดูแล้วว่าที่นี่รู้สึกว่า เอ่อดูความเป็นมืออาชีพ
อ่า
ดูมี มี skill กับคนนะที่ว่าเอ่อ ค่อนข้างจะเข้าถึงง่ายด้วยแล้วก็แบบ
อืม
ดูได้มาตรฐานครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากเลยครับ
เกซี่ เอาเอาเอารถเพลงๆมาจอดไว้ได้เลยที่นี่
ถูกไหมเดี๋ยวกับพี่บอบเบิลเนี่ยเดี๋ยวต้องมีภาคสองแน่เลยภาคสองน่าจะเป็นเดนซ่าดีไน
เดนซ่าดีนาย
ซ่าดีไนมีกี่คันเดี๋ยวใส่ให้หมดเลยนะพี่
ได้ได้ได้ ได้ดีขอลดล้อแม็กสักครึ่งราคานะ
ได้เลยพี่
ได้ดีคือแบบโอ้โหถ้าล้อแม็กนี่หล่อเลยอ่ะ <laughs> ฝากบอกฝากบอกพี่ขวัญด้วยนะ
ได้
<laughs> โอ้ยขันเกซี่ด้วยนะ พี่แบกก้อนจัดให้ได้อยู่แล้ว
พี่ขวัญบอกว่าไอ้ครึ่งราคาเอาไปสองล้อพอ
<laughs> ขอสองล้อแล้วก็อีกสองล้อค่อยมาซื้อ นิ่มนิ่มนิ่มพี่มันหนึบหนึบหนึบ
อย่างเงี้ยขี่ทางไกลไม่เหนื่อยพอเวลาเหมือนพี่อัดอัดงานเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมัน
ครับ
ได้พักผ่อนขับรถไม่
มันไม่โครงพี่ผมเห็นนะนี่คือแบบ
เออ
หนึ่งคือเห็นชัดๆคือไม่โครง ไม่โครงเครง
คนขับก็ไม่ล้า เหมือนบางทีไปงานไปไม่ได้นงไม่ได้นอนเงี้ย คือถ้ารถดีเนี่ยมันเหมือนมีชัยไปกว่าครึ่งเลยนะ
อืม
ทำเราไปถึงจุดหมายได้นะ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ไป test มาแล้วนะครับกับเอ่อ
ครับผม
Hyundai H วัน กับ Profender FITZ
ใช่ครับ
Feeling เป็นไงบ้างพี่สรุปเลยครับ
feeling เหมือนกับ ประมาณนั่งรถใหม่เหมือนแรกออกมาเมื่อแปดเก้าปีที่แล้ว นิ่ม
อืม
แล้วรู้สึกว่าจะไม่โคลงเคลง
ถ้าเทียบกับเดนซ่าพี่ เดิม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 
อ๋อ เดิมๆเลยใช่ไหม
เพิ่งเพิ่งพี่เขาเพิ่งออกเดนซ่ามา
เพิ่งออกมาได้ไม่ถึงเดือน มันก็ feel แบบ บอกยังไงดีวะ เหมือนรถใหม่แล้วกัน
อ่า
แต่เดนซ่าก็
ประมาณนี้
น่าจะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เหมือนกัน
เร็วๆนี้เหมือนกันเดี๋ยวจะมาใส่เหมือนกัน
เรียนแล้วกันจริงเดนซ่าก็ดีอยู่แล้วแต่ว่าอยาก
เอ่อ
จะขี่ไปสักนิดอ่ะแล้วก็มาเปลี่ยนอีกทีอีกทีอีกคันก็
เดนซ่าสี่หมื่นห้าเดี๋ยวคิดพี่เขาห้าหมื่น
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก
ลูกค้าวี ไอ พี ครับขอบคุณครับ
สี่ล้อเมก
ก็ประมาณนี้ครับก็ที่วันนี้พี่เอามาสองคันเดี๋ยวเดนซ่าไว้เดี๋ยวคิวต่อไปนะครับ พี่พี่บอลเบิ้ลบอกเลยว่าผ่านนะครับคันนี้กับชุดช่วงล่าง Profender
สวัสดีครับ
นะครับก็ขอขอบคุณพี่บอเบิ้ลมากที่ให้ความไว้วางใจแก๊กซี่ดูแลรถของพี่บอเบิ้ลนะครับ
ครับผม ครับ
ก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็แจ้งมาได้นะครับประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผมครับผมครับ
มีนักร้องแล้วเคยเห็นพระเอกปะ
เหมือนพระเอกอะพี่ นึกว่าคนหนู
ตัวร้ายตัวร้ายอย่างนั้น
เอาตัวคนได้อะ
ตัวร้ายตัวร้ายคนนั้นนะ นักร้องพระเอกตัวร้าย